จ้า มื้อนี้แม่น้องฟาก็เปลี่ยนอาหารเนาะพี่น้อง กินตั้งแต่มาม่ากับปลากระป๋องหลาย ไปไต่แมงจีนูน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเทคนิคแม่น้องฟาไต่แมงจีนูนให้เบิ่งเนาะ กว่าสิเห็นแมงจีนูนมาอยู่ในหม้อแบบนี้ได้ก็ใช้เวลาหลายเติบพี่น้อง แมงจีนูนหวายกับแมงจีนูนคังเนาะ มื้อนี้แม่น้องฟาตื่นตีห้าเนาะพี่น้อง มาไต่แมงจีนูน แต่ว่าก็ไคกว่าไปขุดเอาอยู่เนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องฟามาไต่จีนูนในไร่บักม่วงหิมพานต์เนาะพี่น้อง เริ่มลงแล้วพี่น้อง เริ่มลงแล้ว เนี่ย เสียงบินน่ะแม่นเสียงผึ้งพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องฟาจะถ่ายวิดีโอถ่ายภาพให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ว่าเวลาแมงจีนูนถ้ามันลงยามมื้อเช้าน่ะมันเป็นแนวใดเนาะ เนี่ยพี่น้อง จะลงเกาะเกาะนำต้นไม้ได้บัด เดี๋ยวมื้อหลังแม่น้องฟาสิเอาสวิงมากวบเอาเลยพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องฟาเตรียมความพร้อมบ่ บ่พร้อมปานใด ถ้าเห็นบินแบบนี้แม่น้องฟาสิเอากระวิงมาควบเอาเลยบัดนี้ มื้อนี้แมงจีนูนลงเร็วพี่น้อง ตีห้ากว่าๆยังบ่ทันได้หกโมงเช้า แม่น้องฟายังไต่หม้อแบตอยู่นี่แมงจีนูนเริ่ม เริ่ม เริ่มลงแล้ว เตรียมโตแล้วพี่น้อง ลงบาทเดียวเท่านั้นเด้ นี่ ได้สองเลยพี่น้อง สองโตเลย ลงวันนี้ นี่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย เสียงบินอยู่ทางไหนพี่น้อง แขกโลด มา มาลัดหุ่งแบบนี้ก็ไคกว่าไอ้ไปขุดอยู่พี่น้อง จั่งใดจั่งเอิ้นลัดหุ่งว่าติ ลงเร็วขนาดเลยพี่น้อง เนี่ย คันเราจับบ่ทันนี่ลงดินมับโลดล่ะ มื้อนี้จับได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แนมเบิ่งน้อยน้อยนี่ก็แปดสิบเก้าสิบโตพู้นเดะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแมงจีนูนตัวบ่ค่อยใหญ่เนาะ เป็นจีนูนหวายกับจีนูนแดงเนาะ จีนูนคัง จีนูนแดงเนาะ ได้มื้อละท่อนี้ก็ไคกว่าไปขุดอยู่เดะพี่น้อง ขุดนี่เมื่อยแรง เห็นใบผักกระโดนน้ำนี่ก็อดบ่ได้พี่น้อง ต้องเก็บ เก็บไปไว้ถ้ากินกับขั่วป่นแมงจีนูนเนาะพี่น้อง นี่บักม่วงน้อยหน่วยหนึ่ง
ได้บักม่วงหน่วยหนึ่งเนาะพี่น้อง ไปตำยำตำใส่แมงจีนูนที่เราคั่วแล้ว กินกับผักกระโดนน้ำบัด บู๊ย แซ่บแซ่บพี่น้อง
ช่วงนี้ก็เป็นแมงจีนูนหวายกับ อันนี้นี่แมงจีนูนแดงคังเนาะพี่น้อง ตัวแดงๆนี่แมงจีนูนแดง แมงจีนูนหวายตัวนี้ก็แซ่บเบิดนั่นล่ะพี่น้อง อีกจักหน่อยพู้นล่ะแมงจีนูนตัวใหญ่ๆแมงจีนูนช้างจั่งสิออกเนาะ ช่วงนี้มันก็มีจีนูนคังกับจีนูนหวาย แช่น้ำไว้ก็เดี๋ยวจักหน่อยก็สิปิดปีกปิดขาออกเนาะพี่น้อง เอาไปคั่วบัดตานี้ ว้าย ตำใส่บักม่วง กินกับผักกระโดนน้ำบาดนี้ พี่น้องผู้ใดอยากไปจับจีนูนแบบบ่ต้องขุดก็ คันจับด้วยมือก็ไปตอนตีห้าเด้พี่น้อง ตีห้าหาหกโมงเช้า ไปไต่นำไร่บักม่วงหิมพานต์เนาะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าไปลัดหุ่งเนาะ โอ๊ย แต่ก่อนนี่ไปไต่หัวค่ำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้แม่นแล้วพี่น้อง ไปตีห้าไปลัด ลัดหุ่งเลย ตอนแมงจีนูนจะลงเนาะพี่น้อง แมงจีนูนกินใบไม้อ่อนแล้วก็สิลงมาอยู่ในดินบาดพี่น้อง สิเฮ็ดขวย เราก็ฉลาดกว่าแมงจี ลองเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดมีป่าบักม่วงหิมพานต์อยู่ใกล้ใกล้ ลองไปจับยามมื้อเช้าตอนตีห้าเบิ่งเด้อพี่น้อง